มึงอย่าเข้ามาเลย
ยายอันนี้
สบายดีพี่น้อง
กูเป็นคนเล่มเข้าไปแล้วมึงจะมานั่งมาเนี่ย
สบายดีเบิดสุขุทุกคนจ้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้พบกับผีสองสาวนะคะ
วันที่ยังแล้วมื้อนี้นะ
วันนี้วันที่สี่ค่ะ
สบายดีพี่น้อง
เศร้าสี่พี่น้องจ้า
ค่ะ
ร้านสาวร้านทรายร้านสาว
อันนี้การร้านเคยค่ะพี่น้องค่ะเอ้า
นี่ก็ร้านซาเอ้ยร้านทรายเฮา
สำบายดีพี่น้อง
คุณอา
ใกล้เลยพี่น้องก็ใกล้สิได้เป็นหญ้าคนนี่เลยเฮานี่ก็ได้
อันนี้ก็ร้านเคยค่ะนี่
โอ้
อันนี้ก็ร้านเคยค่ะ
ฮะ อันนั้นก็ร้านเคยอีก
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ <laughs> พวกเดียวกันค่ะ
เข้าเดียวกันเหรอ
ผัวค่ะไอ้ตัวจะซี
โอ้นางงามนี่
ผัวก็สิเป็นเพื่อนสาวนั่นแหละค่ะ
สบายดีค่ะ
จะ
ลกก้าค่ะโสดด้วยค่ะ
คือมันลำบากมันคือออกเจดำ เออ
ปวดโพจอย มึงใส่เสื้อในอยู่
บ่ได้ใส่
บ่ได้ยัง
ไม่ใช่
มึงคือบ่ยืมของกู
บ่ของหนูมีอีกตัวหนึ่งนะแต่หนูไม่หายใส่ซ้ำ
ยา
ดียิ่งจ่อยออกข้างล่างนั่นนะ
ใครละบ่บ่าวใส่ละสิบ่เรียกเบิ่งมึงที่จอย
มาเร็วลูกขชิคุไปแล้ว มาเยอะ
จอย
นะ
เอ็งน่ะบ่ทันได้ดำหน้าเลยเอ็งไปนอนพันน่ะเมื่อคืนนะเจ๊ดำว่าก้าน่ะโลกเต็มให้หน้าแล้วว่าซั่นกล้าบ่กล้าเขาเขาอีหอมอีเลย
อ่ะ
<laughs> ปุ๊
เดี๋ยวก็เฮา
อีพอไปปลุก
เออใช่นะภาพนี้เป็นว่าด้านหน้าให้ใหญ่เละแล้วคนตกแห้ง
เออ
เอ้า คือพันคือเฮาวะ
มาตื่นมาเพราะน้ำบ่มีอ้าวโอ้
บัดนี้ น้ำมันก็เต็มน่ะอีพอว่าพอแล้วก้าน่ะเราว่ามันได้หลายแล้วว่าซั่น
เนี่ยก็ไลค่ะพี่น้องค่ะโลกจ้าค่ะได้โอ๊ย
มาซอยซะเอื้อยลกก้าเด้อจ้า
มามัดได้เท่าจ้อย
มาซอยสาวเอ้ยโลกก้าหน่อยนะจ้า
หมดจอยแล้วค่ะ
สาวเอ้ยคนงามโลกเมื่อยเมื่อยค่ะพี่น้องค่ะมาซอยโลกเห็นนะจ้า
คือบ่อัน
แล้วเราคุณบานทำไม
คือบ่เอาเตาลงมาต้มน้ำมันอันนี้แหน่น้ำเก๊กฮวยแหน่พอมีแฮง
อ่ะเคยยากนะเคยนักตาเราก็ใช้ลงมากลืมใช่ เอามาอย่างไร
เฮาไปดำนาซอยบ่อทรายเรายังต้มให้กินเนาะ น้ำเก๊กฮวย
เอา มาคือสิเหาะมันเอาที่จะออกมาพี่น้อง
มันย่านเจ้า
อืม
เป็นยังลูกหลา
มาเจดำ
มันเห็นอันมันเห็นกระเทยอันที่บ้า
ย่าน ย่านเจ้าเจอ
ไม่ให้กระเทยพี่น้องกระเทยครัวครับกระเทยโป
ก็เจอ
<laughs> มันเอาเองนะพี่น้องก็เคยคุยก็เคยปลูกก็ซั่น
หนูไม่ได้โปกนะคะวันนี้หนูมี
ครับ
โปกสิ
ผมนะคะ
โอ้ยเพิ่นเป็นกระเทยคุ้ย
สารค่ะ
เออ
แต่ว่าฉันไม่ได้เป็นกระเทยโปกนะคะฉันไม่ได้โปกนะวันนี้
กระเทยหัวโปกกะโหลก
กระเทยเทา
ไม่ได้โปกนะคะ
กะลา
คุณอาดูสิผมหนูยาวมากนี่ไม่โปกได้ไงเนี่ย
ว่าฉันขึ้นว่าอยากให้ฉันท่านที่แทนบ่บ่ได้แล้วเนาะฉันไม่ยอม
ฉันไม่ยอมนะ
อ้ายฉันจะเลิกคบกับเธอบ่
ฉันจะเลิกคบกับเธอหญิงจ่อฉันทำอะไรกับฉันเนี่ย
ไม่ทำอะไรเลย อ๋อ
เออ
อ๋อเป็นยามนะ
มาคือเนี่ย
อ๋อ
หมดหมดหมด
เอาดำดำน้ำเหรอ
หมดกัด
หมดแดงไฟกัดด่า
ไผ
ดำ
มาจาก
ดำแล้ว
น้ำเลย
จะได้จักมื้อแหละมันดำ
ผู้ใด
หมดดำ
อืมเจ๊สักคนแล้ว
มันมาข่อยดำหน่อยบักดำกันนะ
โอ้ยมันเบิดน้ำแล้ว
บดหน้าเนาะ
บ่ได้หรอว่า
ประกาศทีมงานสายแจ้งกูสู้มาโลกกาซอยกูเด้อ มาแล้วโลด ถ้าได้กับมันยัง
มันเป็นหยังเขาจ้ะ
แล้ว
หมดการ์ดมันนะ
มันแดงไฟดันด่างไปจ้ะ ตานี่พอดีดำ
ปุรีเป็นกีบแล้วเปล่า
อืมพอดีดำใช่ไหม
บ้าสู้มาให้ก็สู้มา
หมดการ์ดโอ้
แต่มันแห้งๆแบบของเฮานะเฮาโลกมันเนาะ
อืมเพราะว่าสภาพอย่างนั้นเนี่ยเปล่า
เนาะซะเอ้ยเนาะโลกง่ายได้แบบนั้น
ประมาณนั้นคันมันดินมันแห้งนะ
ดินมันแห้งนะโลกแล้วมันแตกโค้งๆเอา
หมดคือจ่อยได้เห็นของมือ
งอใส่พลังงานดู
แน่น
มือละเจ็ดโม
มือละเจ็ดคุณบอลน้องหมา ฮะ มือละเจ็ดละแปดพุตี้
มันแนวเอื้อยมัน
เขานอนใน
ฮะแนวเอื้อยนั่นนะมือละสิบผู้ใด
ฉันรับบ่ได้
ฉันหลับได้ค่ะ
ฉันละเอา
ไอ้จอย
เธอเล็งฉันอยู่ เธอเล็งฉันอยู่
กูหมายถึงว่าเขาสอนให้เอา
เขาเห็ดค่ะ
อีเอื้อยมึงหูจักมันอ่านกินมึงอยู่
พาย
แม่น
พายกระดำ
จ่อย
นะ
บ่ได้นะคุณอาคุณอาต้องช่วยหนูนะใครจำอ่านกินหนูเนี่ย
พาย
ใช่แล้ว
กระดำ พายก็อ่านกินนะ
เจ้าหันแล้ว
มาแล้วนะอ่านกินกูอีจอย
โอ้ยก็มึงอ่านกินอีเอื้อยอยู่เดียวนี่
อ้าวค่ะนะพี่น้อง
สู้ข้าวเร่งเด้อวันที่หนึ่งสิใกล้แล้วนะฮะ
โอ้ยมันคือกันค่ะ
ว่าออกปากออกคออยู่
ว่าเต็มปากเต็มคำแบบบ่อายเลยอ้ายพี่ดอกเป่าไปทงไห้ทงหน้ากับอาย
อืม
อ่า
ผ่านไอ้
หากับเป็นผัวเมียกันเลยวะ
ยังกันนี่
แน่น
อ้าว
ป้ามาเป็นผัวเมียกันละบัดนี้
พี่น้องมันสิกินกันเองละบาทนี่สู้ก็เป็นอัน
ว้าวไป
อ้ายบ่เอานะ
นั้นนะนะ
กินบ่ได้จะให้ซะ
จ๊ะ
ว่าเพราะไอ้มันหาภาษาให้บ่ได้เว้ย
เอ้ย น่า
อ้ายเธอก็มีปัญญาเธอก็มีสมองเธอก็หาเองสิ
ไปมาสู้สิมากินกันนะคอกเดียวกันละบาทเนี่ย
อ้ายบ่ได้ จะกินซะเอ้ยบ่ได้อ้ายตายแล้ว
อ้ายหนีกันเออ
เอา
เมียขาตายแล้ว
อ่าเจ้ากับหาผัวเท่าแต่ว่า
บอกแหละพวกกระยาเธอเอาโลดจะปล่อยเธอ
ว่า
จะบอกให้จะปล่อยเธอ
ไปกินนำกันมาตั้งหลายเดือนเพราะว่ามือมือโลกะมันจะมากินกันละบาทนี่สู้
ยอมค่ะ
อย่าได้ พ้นมันแห่งกับบ่ตกอยู่นี่
เหตุเป็นเพราะอะไรคะเนี่ยโอ๊ย
มันแห้งคือของเฮานี่ตัวดำเฮาไป
ของสาวเอื้อยค่ะ
อันดินมันแห้งนี่มันลงง่ายเนาะ
ค่ะ
อืม
ห้องหากระจูบน้ำใส่เปล่า
อืม
ดูน้ำใส่เด้อ
คือว่าแล้วกันจูงใจ
อันนั้นก็เบามีเพิ่นเฮ้ยอีตอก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 ก็ลงไปหากินหยังอะน่ะบ่ มันก็พ่อมันอีตอกก็ได้
ว่าเขาเจ้าผมคือมีน้ำจ้างนี่
พาย
ก็เจ้าจูบลงมาเลย
อ๋อ
ได้แม่ก็ได้ลงนี้นะ
อืม
น้องเขากันเนี่ย
เห็นได้กาแถวทางไปปักซองนั่นก็มันเหี่ยวบ่โลตายแต่ก็บาปปีนี้นะปีปีแรกนี่ก็แบบนี้บ่จะดำ
เดือนหน้าจะไปเอาเงินเดี๋ยวมันบ่ละลายดอก
อืม
ได้แล้ว พอได้ ซื้อกินยามน้ำหน้า
แล้วก็
อาก็ยังสิบ่รอดเลย สิเมื่อนั่นแหละ
อืม
แต่จะดอกน้องหมดน่ะออกตลอด
อืมบ่เหลือแล้วนะมันมันเอาเบิดเลย
เตรียมส่งขารถอาโลด
เอาเห็นก็เหี่ยวแล้ว
ฮะ
entertain อะไรคะเนี่ยเอ้ย อุตส่าห์นั่งลกกาแบบผู้ดีนี่นะ
ผู้ไปนั่งทั้งผู้อีร้อย
เฮาก็ว่าสิไปอยู่เฮาก็
อ๋อ
ไปแล้ว
มันย่านจ่อยกินมัน
ดำนาแล้วก่อนเฮาจะไปเฮ็ดบัตร
ไปข้างๆบ่อไส้พู
เอา
เจดำขุบเอาบ่อไส้ซะสู่อยู่คนละข้างไหม
นะหิมาเด้อ
อ้าย
ยัง
อ้าย
ประเทศเดียวกันหรอคะ
พี่น้องในแนวแม่นะพี่น้องก่อนสิเดโลกเข้ากัน
อ้าวคุณที่เคี้ยวขึ้นแม่แต่ว่าแม่เธอ
อ้าวมันนี่ก็ยาวนี่
ป้าแป๊กครับ
บ่
ไปยังไม่เห็นยังละนู้นยังคอดป้า
อืม ตัวกินแทบเลยเปลืองเลย
ยังในคอสันยิง
เปลือง อือโหมีมวยเลยนี่
ไปครับ
วันนี้พี่แต่งตัวสวยไหมน้อง
จอยคือมึงมีแต่จุดแดงๆในจอยมันเป็นอย่างยุงกัดติ
วันนี้พี่แต่งตัวสวยไหม ฮะสวยไหม
ใช่
แค่แค้นมึงนะ
งามงามงาม
ใช่
งามคือผีละสิไม่
อืม
น้องเยี่ยมว่างามว่าซั่น
ว่า
ตัวเอื้อย
งามนางโซลาดค่ะนางไม่มีผัวเอา
ไผไผบ่มีผัวอยู่นะ
อันเดสลายเนาะ
บ่มีผัวนะผัวเขาโลกะไอ้นั่นข้างๆก็ยังว่าเขาบ่มีผัว
อืม
โอ้ยมีแต่ผัวคู่นี้เฮ้ยนี่ผัวคู่นี้เห็นบ่
นอนนอนกันแล้ว
อ้าว
วะ
ฮะ
นอนกันแล้วบ่
เขาสิบอกที่เขาไปนอนนำกันกันนะ
อืม ของเขาสิไปพ่อ
ใช่แล้วแหละน้ำมันผัวค่ะ
แล้วบาปกันหลายเทื่อเลย
เสีย
มาซะเอื้อยเนาะ
แม่นเมื่อวานนี่ก็ไปแต่สไลด์เถื่อไปไหน
เจ้า แม่น เวแถวป่านะโอ้ยกระ
ที่หาเถื่อแล้ว
แม่แค่ป้าแต่สไลด์เถื่อเธอสิไปรู้น้ำสันตี
ทึกนึกน้อง
นั่นแหละผ้าจะบ่ลงพ้นจังบ่ตก
อ่า
อ้ายบ่เกี่ยวกับหนูนะคะ
มันพอใช่
มันไม่เกี่ยวกับหนูค่ะคุณอาค่ะ
ก็เกี่ยวสิ
ไม่เกี่ยวนะคะเรื่องนี้อ่ะเพราะว่ามันเป็นเรื่อง
เกี่ยว
จอยมึงลงมาจากโมงมื้อเช้านี่นะ
มันต้องมันต้องมี
เหรอ
ลงมาจากโมง
แนวคิดปกติแหละมันก็บ่
จนขั้นมากพี่น้องเอ้ย
จดค้านมา
แม่ง
โหโพกูโทรไปก็บ่ติดเมื่อคืนน่ะ
เฮ็ดนักมาขึ้น
เห็นยังแบกหินบ่
เอาบดขึ้น
ได้กินแล้วหยาม
เอามันหยาบแล้วมันอดบ่ได้
เมื่อคืนนี่นั่งแบบผู้ชายนั่งแล้วลุกบ่ไหว
เดี๋ยวคืองัวน้อยนี่บ่
ลำพ่อที่เขาจังหวัดเที่ยงเขาสักฮักกันแล้วพวกนี้
คือบ่ได้เข้าใหม่
เช้าเที่ยงจนเซ
สาวเอื้อย
อืมอย่า
จน
มาสาวเอื้อย
มาโทษหนูเด้อค่ะ
เซ
เลยค่ะ
หนูบ่ได้รู้อีโน่อีเน่นำเด้อค่ะ
อ๋อ
แม่บอกเท่นผู้บ่ได้ไปไสมาไสบ่ สายแดกบ่มาเว้าว่ามึงไปไสเมื่อคืนนี่ซะ
เจ้าเสียงกูจังซี่
เช้าเที่ยงจนเซเฮาเราจนว่าสงายเงอะมาจากจังหัน
ต้องถามว่าอีจ้อยไปไสเมื่อคืนนี่ จ้อยเธอเพศหยังเทียงเขาจังซี่นะ
อ๋อบริเหตุยังได้เลย
ฮะ บอ
เธออะไรโอ้ย
เอาแล้วเธอนี่ไหม
เป็นเธออะไร
ไปเอาผู้
น้ำกันอะไรเดี๋ยวซ้ายสีหนากัน
ไปเอาผู้เพราะว่าเทียงจังซี่
เป็นกันอะไรเออ
ข้างล่างกัน
หนูน่ะไปให้กำลังใจค่ะคุณอาหนูไม่ได้ไปเอานะคะ
คนดำข้างล่างนะว่างก็มาลกกาพี่เด้อ
ผัวค่ะ
พวกเขาเปล่า
ก็เห็น
เปล่า
อืม
พ่อใหญ่
มา
ก็เอาลงมาแต่พุ่นบ่ลงมาแต่น้องน่ะบ่นำ
พาย เล่นในบาร์น้องมันเนี่ยนะมั้ง
นี่น้องนั่นเอง
อืม มันก็พอจูบอยู่มันแห้ง
โบยหน้าขาวๆนะจักตานะ อืมอันนี้นี่ อืม
วันนี้เรากลับมาในสูตรแบบสูตรพีนะพี่น้อง สูตรพีอันนี้กับพีอัน
เลิศไหมค่ะ
จักสิว่าพีจะในกระสือพี่น้องเอ้ย กระสือเสือหน้าอกค่ะ
เออคืออยู่ได้กระซื้อที่บ่าวซันลงเมื่อคืนน่ะ
อืมคือแล้ว ผมดำนะทั้งหน้าเนาะ
ขอบคุณค่ะ
แต่ตาคุมตาตาคุมได้หันก็คือครับ
เผาเร่งเด้อเผาเร่งเด้อก่อนวันที่หนึ่งเด้อ
พี่น้องอันนี้มันออกแต่ขาหนึ่งนี่นะเสร็จออกกันนี่นี่
จอยก็เทพ
ค่ะ
เร่งเร่งค่ะ
เผาเร่ง
วันนี้วันที่เท่าไรล่ะ
วันนี้
ก็
จ้ะ
วันที่สี่
สี่
ที่สี่วะ
ค่ะ
ยังจะมืด
ให้อีกห้าหกวัน
สิบปลายมือ
ฝนตกแห้งทางไหนก็ส่งมาทางลาวเลยพี่น้องส่งมาบ้านน้ำมงเด้อฝนน่ะเด้อ
เฮากำลัง <coughs> ข่อยกำลังสั่งกางเกงมานี่
มา
อืม
สร้างเสือมาเพื่อขอยุ
ที่ไปอัน สไตล์อันที่หนึ่ง
ที่หาจะสร้างเสือเพื่อขอยุ
จากจะจะใส่แบบไรเฮาบ่ฮู้
สายแดกผู้แต่งตัวสิมาโลกาแต่บ่ว่ายังบ่เห็นโผล่เลยมื้อนี้นะเฮ้ย เออมาสิโลกอยู่นี่บ่ฮอดยังบ่มาอยู่
เมื่อวานเนี่ยพอมาถ่ารออ่าคอยโอ๊ย
เออ
ใส่
อามัวไปหาไม้เมื่อวานเจดำ
อ๋อ
พาไม้ว่าโผล่มาเสกันเอา
อ๋อ
รถตลาดเด้อรถตลาด จอยจอย
ไหน
โอ้ยยิบช่องมือบ่ได้ตลาดเอ้ยเขาจะเอาเจ้าเด้อ
ข้าวพันหอมสามตาพี่น้องเอ้ย
พี่ละพี่ตานี่ซับ
พี่พี่
พี่พี่กระเทยค่ะ
พี่ตานีดูสิคุณอาคุณอาดูสิ
พี่กระเทย
พี่ตานีมันต้องชุดสีเขียวสิคะวันนี้ไม่ได้ใส่ชุด
ค่อยๆค่ะ
น้องมิวเฮียนห้องไหนล่ะหนู
สีเขียวนะ
มสาม
สอบแล้ว
สอบจะเฮิงเลยเด้มสามเขาเจ้าปิดก่อน
อืมน้องมิวเฮียนมสาม
มสี่จังหวัดพิ
อืมกำลังมาแต่เฮิงบ่ได้ยินเสียง
ปิดแล้วพี่น้องปิดเทอมแล้ว เหลือแต่มสี่กับมห้าบ่หรือไหน
แม่
อ๋อ
ปิดเติมเติบเป็นเดือนสองเดือนเลย
อืม
เรือจะมาเจ็ดจะมาทำสิ่งหมดที่มาเจ็ด
อีกระเทยสิแพ้เจดามพี่น้องมื้อนี้เนาะ
เออมันเห็นใหญ่เลยเด้อ
ยังบ่ได้เช็งหมอเจ็ด
สิบอกให้
กาสันเด้อ
ยังบ่ทันเซ็งใช่บ่
ยังหมอเจ็ด
กาสันต้องเห็นมันเนาะ
ยังในมสิบทันที
อ้าวบ่นี่คือบโลก
เขาเซ็งกันเดือน
อ่ะ
สนุ
หน้านี่มั้งเขาเซ็ง
อีร้อย
เดือนหน้าที่สิบห้าสิบหกนี่แหละ
จอยมึงขนาดขึ้นมาแล้วก็มึงก็ได้
โอ้ยต้องลบก่อนกล้าสิ
เออ
เอาเงินเข้าบ้าน
ข้าว
ป๊าดแต่จนมันเลิศเนาะ กลางคืนกับผู้หนึ่งกลางเว้นกับผู้หนึ่งก็เลยยอมสู้
ให้ไม่เลือกค่ะ
กินบ่เลือกอีก คุณแม่อำลาพังเด้อลูกสาวเจ้านะ กินบ่เลือกว่าซั่น
กินไม่เลือกค่ะ
วันแรกสิว่าไปได้แนวแม่อย่าไปว่าเด้อ
กินวันเหลือเราเจอของเพชรพอได้
แต่แต่ผู้ลางคนก็ยังว่า เกี่ยวคืออัน
เคี้ยวคือแม่
เกี่ยวคือไผว่าซะ
อืม
จอยมึงอย่าไปหาว่าวเด้อ
เคี่ยวได้ไผ
ไม่ใช่หนูนะคะหนูไม่ได้ว่าค่ะ
จะเคี่ยวได้ไผได้เคี่ยวได้อา
งอนนี้เฮาก็สิได้ลาแล้วพี่น้องก็อยู่เฮ้ยเคี้ยวได้อ้าว่าซั่น ดำกูเลยจะตกใจแล้วคะแนนเอาเคี้ยวได้อ้าว่าซั่น
อ้าย
<laughs> ลาเลยพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อยู่ดีแม่งเมื่อสักครู่สักคน
ไปค่ะ
คุณอามาลองตบกันดูสิคะ
พบกันใหม่คลิปหน้าสบายดี หาว่าอันอาเคี้ยวมึงว่าไปลอยไปแล้ว